พระมเหสีซุ่นเฟยจากสกุลหนิวฮู่ลู่ พระมเหสีในจักรพรรดิเฉียนหลง กำเนิดในปีเฉียนหลงที่ 14 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1749 ในปีเฉียนหลงที่ 31 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1766 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระสนมชั้นกุ้ยเหริน ในปีเฉียนหลงที่ 33 เดือน 10 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1768 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระชายาซุ่นผิน ในปีเฉียนหลงที่ 41 เดือน 6 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1776 ได้รับแต่งตั้งเป็นพระมเหสีซุ่นเฟย สิ้นพระชนม์ในปีเฉียนหลงที่ 55 ตรงกับคริสต์ศักราชที่ 1790 ขณะพระชนษา 40 ปี ไม่มีโอรสธิดา พระศพตั้งอยู่ที่สุสานชิงยู่หลิง เมืองจุนฮั่ว มณฑลเหอเป่ย